ไม่สนใจ ลอง ชิมอย่างอื่นดูบ้างเหรอ หนูหมายถึงอาหารน่ะ จะไปยุ่งส่วนขาตรงนั้นทำไมล่ะคะ คนลามกน่ะ อาหารบนโต๊ะก็มีให้ชิมเยอะแยะเลยนะคะ ชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ แบบว่า เป็นรสชาติแบบพวกของเค็มๆหวานๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดชอบอะไรเค็มๆแล้วก็หนูแนะนำน้ำปลานะคะ แต่ถ้าเกิดชอบอะไรหวานๆแล้วก็ หนูแนะนำเป็นตัวหนูไหมคะ <laughs> ชอบทานหลังหูเปโร่ครับ รู้ไหมคะว่าจุดอ่อนของผู้หญิงหลายคนน่ะ โดยเฉพาะหนูน่ะ มันอยู่ที่หลังหูนะคะ เวลาโดนอะไรแบบนั้นที่ไรมันรู้สึกจักจี้ทุกทีเลยน่ะ แบบว่า ไม่ค่อยชินกับอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าหนูยื่นหน้าเข้ามาใกล้แล้ว เป่าหูคุณไม่เสียวบ้างเหรอ แบบว่า <laughs> แต่หนูไม่รู้ว่า ไมค์อันนี้มันจับแล้วมันจะกลายเป็นบูธไมค์แบบเด็กร้านเกมไหมถ้าเป่าไปอะ แต่ว่าจบแล้วนะคะความทรมานอันนี้น่ะ